เด็ดที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานขนมที่มีรสหวาน และเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ หรือจะทานเป็นอาหารยามว่างก็ได้ค่ะ และเมนูที่เรานำมาฝากในวันนี้คือ ขนมปลากริมค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสม แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่า กะทิ อบเชย กานพลู น้ำตาลทรายลิน เกลือป่น ใบเตย ไข่ไก่ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเริ่มใส่แป้งข้าวเหนียว ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ผสมกัน เติมน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วค่อยๆ นวดแป้งให้เข้ากัน นวดจนน้ำหมด และแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อไป ปั้นเป็นก้อนกลมๆ และเป็นเส้นยาว หัวท้ายรี แล้วนำไปคลุกเคล้าแป้งเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ติดกันนะคะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือด แล้วนำแป้งที่เราปั้นไว้แล้วไปต้ม รอจนแป้งสุกและลอยขึ้น ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำ แล้วใส่ในน้ำเย็นพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ต้มกะทิด้วยไฟกลาง เคี่ยวกะทิให้ร้อน เมื่อเริ่มเดือด ใส่อบเชย กานพลู เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย เกลือ เคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม เคี่ยวให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ รอจนกะทิเดือด แล้วใส่แป้งที่เราต้มไว้แล้ว ลงต้มในน้ำกะทิอีกครั้งค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ถ้วย ตีไข่ไก่ให้แตก แล้วเทใส่ลงในหม้อกะทิ ไม่ต้องคนนะคะ รอจนไข่ไก่สุก เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับเมนูขนมปลากริม ที่ทั้งหอมหวาน แถมยังได้คุณค่าทางอาหารอีกด้วยล่ะค่ะ เนื่องจากในแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียว มีวิตามิน B ซึ่งช่วยให้การทำงานของระบบประสาทและเนื้อเยื่อในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น รวมทั้งช่วยให้มีความจำดีอีกด้วยล่ะค่ะ